สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ She is a She
She is a she วันนี้นะคะจะมาพูดกันในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชาวชีเป็นอย่างมาก ก็คือการสวดมนต์นั่นเองค่ะ เราจะไม่ได้มาพูดถึงการสวดมนต์แบบไหนดีเฮงอะไรยังไงนะ แต่ว่าจะเอาหนึ่งบทสวดค่ะ ซึ่งเป็นบทสวดที่มีความสำคัญมากๆ แล้วเขาก็ได้มีการจัดทำ เอ็ม วี หรือว่าภาพประกอบนะคะ ที่สวยงามตระการตา แล้วก็สื่อความหมายได้แบบยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ บทสวดนั้นก็คือบทสวด
ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนั่นเองค่ะ
บทสวดนี้นะมีความสำคัญมากๆ เพราะว่าหลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้แล้วเนี่ยบทนี้คือบทแรก
บทที่หนึ่ง
ที่พระองค์เทศสอน ดังนั้นบอกได้เลยว่านี่คือบทที่เก่าแก่ที่สุดของพระพุทธศาสนาเลยค่ะ
อืม นอกจากความสำคัญของการเป็นบทที่เก่าแก่ที่สุดแล้วเนี่ยมีความสำคัญอย่างอื่นอีกไหมคะพี่ชีแหวน
แน่นอนว่ามีความสำคัญมาก เพราะว่าหลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เทศสอนบทนี้แล้วเนี่ยก็ทำให้เกิดพระสงฆ์รูปแรกเกิดขึ้น ก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะนั่นเองค่ะ
อ๋อ
เออเริ่มระลึกชาติกันได้แล้วไหมทุกคน
เอ๊ะมันคุ้นๆนะว่าวันที่มีพระรัตนตรัยครบองค์สามมีพระพุทธเจ้าแล้ว มีพระคำธรรมคำสั่งสอนแล้ว แล้วก็มีพระสงฆ์เกิดขึ้นแล้ววันนั้นคือวัน
มาเลยค่ะวันอะไรคะวันอะไรคะ
ถูกต้องนะคะ วันอาสาฬหบูชา
เก่งเจ้าช่องเก่งมาก
ก็เรียกได้ว่าเป็นวันที่มีความเกี่ยวข้องซึ่งก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะวันอาสาฬหบูชาในปีนี้นะคะพี่ชีแหวน
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมา reaction เอ็ม วี นะคะ ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรไปพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะคือเปิดเรื่องมาเนี่ย
อืม
เรียกได้ว่ากำลังค่อยๆพาเรานะย้อนเวลา
อ่า
นี่ตรงนี้จะเห็นเลยว่าเป็นภาพของบรรยากาศแบบเป็นป่า
อืม ใช
ซึ่ง่ป่าตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าป่าอะไรก็ได้นะ ไม่อันนี้อะไรเนี่ยสวนสัตว์เขาเขียวอะไรหรือเปล่า
ใช่ อ่าไม่ใช่ฟังแล้วขนลุกเลย
ภาพที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือป่าอิสิปตนะมฤคทายวันค่ะ เอ่อ เราจะเห็นเลยว่าเขาใส่ดีเทลมาด้วย เพราะว่าเขาบอกว่าป่านี้เนี่ยอยู่ที่เมืองพาราณสี จุดเด่นก็คือมีกวางเยอะค่ะ
อ๋อ
เห็นไหมมีเห็นน้องกวางไหม
ที่มีกวางแอบอยู่หลังต้นไม้นั้น
นี่ ไม่ได้อยู่ดีๆแบบคนทำเกิดว่า เออ อยากจะใส่ก็ใส่กวางมาชอบกวางเกิดปีกวาง
ชอบอืม
<laughs> มีปีกวางไหม
โอเค
<laughs> ก็ใส่ปีกวางเข้ามาเปล่านะคะ มันมีเรื่องราวนี้อยู่นะ
อ่า นั่นก็คือเรื่องราวค่อยๆให้เราเห็นภาพตรงกลางนั้นว่ามีอะไรเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ป่านี้ใช่ไหมคะ
โอ้ นี่มาละ
อืม นั่นคือยังไงคะพี่ชีแหวน
ดูจากช็อตนี้เนี่ย อย่างที่เราบอกไปเลยว่า บทนี้เป็นบทปฐมเทศนาเนาะ
อ่า
ก็คือเป็นบทแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ได้เทศสอนกับคนกลุ่มแรก
ก็คือ
ก็คือปัญจวัคคีย์
ทั้งห้า
ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า นี่ไง
อ่า
มาแล้วห้าคน
อ๋อ
อ่า นี่ห้าคน เห็น
อืม
เห็นความแบบออร่าสว่างไสวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ
อันนี้คือตรัสรู้แล้วก็เลยแบบเหมือนจะแสดงถึงออร่าที่อยู่ใต้ต้นไม้ที่แสดงธรรมอยู่
อืม ใช่แล้วนะคะ
อืม นี่คือโฉมหน้าของห้าคนที่มานั่งฟังวันนั้น
อ่า ปัญจวัคคีย์ของเราเนี่ย แหวนรู้แค่ว่าตรงกลางคือพระอัญญาโกณฑัญญะ แล้วก็จะมีอีกสี่คนชื่อว่าพระวัปปะ
อืม อืม
พระพาธิยะ พระมหานามะ
อืม
แล้วก็คนสุดท้ายคือพระอัสสชิพระอัสสชิเนี่ยอาจจะคุ้นๆหน่อย
อ่า ใช่คุ้น
คุ้นเพราะว่าเป็นอาจารย์คนแรกของพระสารีบุตรนั่นเองอืม
อ่า
อยู่ในแก๊งนี้ด้วยนะ อ่า ไปดูกันต่อค่ะ
อันนี้คือประนมมือก็ฟังธรรมกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ก็อย่างที่เห็นในภาพนี่ก็คือเหมือนกับว่าในวันนั้นเนี่ยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้เนาะก็มีเทวดาเนี่ยที่มาดีดเสียงพิณให้ฟังนะ
อืม
สายแรกเนี่ยดีดไปปุ๊บสายมันหย่อนเกินไปนึกออกไหม
อืม
ถ้าเกิดเสียงเครื่องดนตรีที่หย่อนเกินไปก็ไม่เพราะใช่ไหมคะอ่าอันนี้ก็เปรียบเหมือนเส้นทางที่พอหย่อนเกินไปเนี่ยนะทำอะไรหย่อนเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ดีติดในรูปรสกลิ่นเสียงสุดท้ายมันก็ไปในทางที่เสื่อม
อ่า อืม ใช่ ก็คือเพลิดเพลินอยู่ในกามคุณเหล่านั้นไม่สามารถหลุดพ้นไปได้สักที
ใช่ ใช่
เนาะ
ส่วนอันนี้ในภาพก็คือที่เห็นก็คือเป็นอีกสายหนึ่งที่เส้นสายมันตึงเกินไปเสียงเพลงก็ไม่เพราะอยู่ดีเพราะก็อย่างเห็นเห็นในภาพคือทรมานร่างกายจนผ่ายผอม
อ่า อืม
อืม
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็เขาเรียกว่าบำเพ็ญทุกขกิริยาเนาะอยู่ห้าปี คือคิดว่าคงไม่มีใครที่ทรมานตัวเองได้มากกว่าท่านแล้วอะ
ใช่ กัดฟันดันลิ้นโอ๊ยมันมันทรมานไปหมดนะ
อืม ใช่ แล้วทำอย่างนั้นต่อเนื่องตั้งห้าปี
อืม
แต่ก็ยังไม่หลุดพ้น แสดงว่ามันก็คงเป็นทางที่ไม่ใช่นะคะ อ้อยแต่จะบอกว่าบางทีอะบางคนบอกว่า เอ้ย เราคงไม่แบบแบบไปโง่ทำอะไรแบบนั้นหรอก หมายถึงว่าทำการทรมานตัวเองอะ
อืม
แต่จริงๆแล้วอะการที่เรามาทางของสายตึงเนี่ย
อืม ค่ะ
มันมี มันเล็กน้อยกว่านั้นมากเลยนะ อะ อย่างเช่นแค่แบบกดดันตัวเอง
อืม อ่า
เครียด
อ่า
ทำร้ายตัวเอง อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นทางสายตึงทั้งหมดเลยนะ เออ ดังนั้นอะบางทีจริงๆในทุกๆวันเนี่ย
ใช่
เราอาจจะอยู่ระหว่างเนี่ย ตึงๆ หย่อนๆ
ใช
หย่อนๆ
่
ตึงๆกันทุกวันน่ะ ตลอดเวลาเลยก็ได้นะ เออ
และสุดท้ายก็คือมาในทางสายกลางนะ
มาแล้ว
ก็คือขึงตึงพอดีเสียงก็ไพเราะเนาะก็คือเป็นทางที่ทำให้เกิดการหลุดพ้น นะ
อืม หรือว่าที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทานั่นเอง
ทางสายกลางนั่นเองนะคะ
เอ้ยมัช มัชฌิมาก็มัชฌิมไง
มัชชิมคือยังไง
กลางไง
อ่า
อ่า หมายถึงว่ามันก็เคยเห็นไหมแบบว่าจะมีอะไรนะ ปฐมก็ต้นใช่ไหม
อ่า
มัชฌิม แล้วก็ปัจฉิมก็แบบเวลาเราจบการศึกษามีวันปัจฉิมอย่างเงี้ย
อ่า
มัชฌิมก็เป็นคำศัพท์ที่แปลว่าตรงกลางนะคะ โอ้ มาที่อันนี้มันชอบอันนี้
อ๋อ
มันชอบมาก ตรงเนี้ยมันจะเป็นช่วงของบทสวดที่จะพูดถึงความทุกข์ค่ะ
อืม
เออว่ามนุษย์เราอ่ะมันมีความทุกข์อยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตอนไหน
อืม ค่ะ
ตั้งแต่เกิดนี่ไง
อ่า ลูกทารกนั่นเอง
<laughs> มีรูปทารกมาให้เลยนะ ตั้งแต่เกิด แล้วก็แก่
อืม
อาจจะแก่รวมเจ็บด้วยมั้ง
โอเค
ดูป้าดูหน้าป่วยๆ
ดูไม่ค่อยสบายนะ
<laughs> ดูไม่ค่อยสบาย ไปจนตายนี่ขึ้นเชิงตะกอนเผาเลย ให้เห็นเลยว่าความทุกข์อยู่กับเราตลอดเวลา
อืม อ๋อ
อ๋อ นี่ดูเอ็ม วี นะ นี่คือสวดมนต์ไปดู เอ็ม วี ไป
สวดไปอาจจะไม่รู้ความหมายแต่ดู เอ็ม วี นี่เข้าใจ
เออ จะเก็ตเลยนะคะ จะเก็ตเลย หรือว่าอย่างนี้ อันนี้ก็ชอบเหมือนกัน
อันนี้คืออะไรบ้าง
อันเนี้ย อันเมื่อกี้มันเป็นความทุกข์ที่ไม่ว่าใครเกิดมาก็จะเจอถูกไหม คือเป็นทุกข์มันทุกข์ประจำ แต่อันเนี้ยจะเป็นทุกข์เขาเรียกว่าทุกข์จร
อ่า ทุกจร
มันเข้ามาแล้วมันก็ไป มันเข้ามาแล้วก็ไป อ่าอย่างเช่นอย่างนี้ไง
อ๋อ
แบบความเศร้าโศก
อ๋อ ที่รูปที่น่าเศร้าเหมือนจะเสียใจ
ดูดิ ดูหน้าเศร้าใครเห็นไหม เขาทำหน้าเศร้าบางคนทำหน้าเครียดนะมีความคับแค้นใจอ่ะ
อ่าอ่า อ่า
การที่พลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์
อืม
มันความทุกข์มันมีเยอะมากเนี่ยเห็นไหม
อืม
เขาก็จำลองภาพความทุกข์มาให้เราเห็นตรงนี้เลย
นี่คืออะไรคะพี่ชี
อันนี้คือสาเหตุนะคะ ที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ค่ะ
สาเหตุอืม
อืม ฮะ สาเหตุก็คือเนี่ย กามตัณหา อยากได้ในรูปรสกลิ่นเสียง พอไม่ได้แล้วเป็นไง
อืม
ทุกข์ อยากได้อะไรอย่างเช่น
อ่า
ดูทีวี อยากไปกินร้านนี้แม่จ๋าบุฟเฟ่
จ้ะ
พันเก้าสิบต่อหัว
ตังค์ไม่พอจ้ะลูก
อ่า แม่ไม่พาไปทุกข์ อ่าแล้วก็ถัดมานะ
อืม
ก็จะเป็นเรื่องของภาวะตัณหาก็คืออยากได้แต่ไม่ได้
อืม
อันนี้ก็ทุกข์เลย เมื่อกี้ที่เราเคยพูดไปแล้วเมื่อกี้
อยากได้แต่ไม่ได้อืม
อยากได้แต่ไม่ได้ทุกข์นะ
ไม่สมหวัง เอาว่าไม่สมหวัง
อ่านะ หนูรักเขาพ่อแม่แต่งกับเขา
เออ อ้าว
ทุกข์เหมือนกัน
โอเค โอเคต้องจำใจ
รัก
ใช้คำว่าต้องจำใจ
อยากได้แต่ไม่ได้ ก็ทุกข์
อ๋อ คือรักเขาข้างเดียว เขาไม่รักเราตอบ
ก็ทุกข์
โอ้
เออ เขาเรียกว่าอด
อด
มันอด
อ่ะ อด
คืออยากได้แต่ไม่ได้มันอด
อืม
ส่วนวิภวตัณหานี่ฝั่งตรงข้าม
ยังไงคะ
คือไม่อยากได้แต่ต้องได้
อ๋อ
คือเราไม่อยากได้อะแต่มันถูกบังคับว่าต้องได้
อันนี้คือ อ๋อ
หนูไม่รักเขา พ่อให้หนูแต่งงาน
อ๋อถูกคุมถุงชนอ่า
อ๋อ นี่ก็ทุกข์
ก็คือได้สิ่งที่ไม่อยากจะได้นะ
อันนี้เลยเรียกว่าทนไง
อ๋อ แสดงว่าคำว่าทั้งอดและทนเนี่ย มันก็คือเป็นตัวรวมเนี่ยแหละ
ใช
ของการที่เราจะต้องอยู่กับความรู้สึกทุกข์เนี่ยแหละ
่ เออ
โอ้โห
นะ กับเนี่ยมันคือสาเหตุของความทุกข์นะ
ล้ำลึก อืม
เห็นไหม มีด้านข้างมีแบบว่าเลิกกัน มี แตกๆ
อ่ะ อ่านี่คือสิ่งที่พระองค์เทศอยู่ที่ใต้ต้นไม้ให้กับปัญจวัคคีย์
อืม ใช่แล้ว เนี่ยตอนนี้คือไล่มาเรื่อยๆเลย ตอนแรกพูดเรื่องของทุกข์ใช่ไหม
อืม
แล้วก็พูดเรื่องของเหตุแห่งทุกข์
อ่า
เนี่ยกำลังเทศเรื่องของความดับทุกข์
ความดับทุกข์
และกำลังจะพูดถึงวิธีการดับทุกข์
อ่า
คุ้นๆไหม
คุ้นๆมันเหมือนที่เรียนสมัยสมัยเด็กๆนะว่ามันมีอยู่สี่อย่างนะ
คุ้นๆไหม เออ สี่อย่างอะไร
ทางบ้านจำได้ไหม
ธรรมะที่มีสี่อย่าง
ทายกันมาถูกต้องนะครับอริยสัจสี่
ถูกอีกแล้ว ถูกอีกแล้ว
ทำไมเก่งอย่างเงี้ย
เพื่อนชาวช่องเก่งจังอ่ะ
ใช่
นะ มาแล้วนี่ทุกข์ สมุทัย นิโรธมรรค
อ่า
เอ
นี่คือเท่าที่เราดูคลิปมาเนี่ยครบเลยนะ
อ นี่ครบแล้วนะ นี่ทบทวนอริยสัจสี่แล้วเนี่ยแต่ว่าในคลิปเนี่ยจะไม่ได้ยินคำว่ามรรค
อ่า อ่าไม่มีไม่มี
บางคนบอกว่าเออไม่ได้ยินคำว่ามรรคเลย พี่แหวนเอามาจากไหน
อ๋อ
แต่ว่าในคลิปนะคะ คำว่ามรรคเนี่ยจะใช้คำว่านี้ค่ะ ทุกขนิโรคทามินี
อ่า
อ่านะ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นศัพท์เทคนิคที่ให้ทางบ้านต้องไปฝึกจำนะก็คือเอาเป็นว่ามันคือ
อ๋อโอเค
เอ่อ วิธีการในการดับทุกข์นะคะ หรือว่าก็คือมรรคนั่นเอง
อืม
คือนี่แค่เกริ่นเรื่องนี้ นี่เขาเรียกว่า
นี่คือเกริ่นเหรอ
เกริ่นให้ฟัง
อ่า
ทั้งหมดว่า เออ ตอนเริ่มต้นเนี่ย เกริ่นมาว่ามันอยู่ที่ไหนทำอะไร เหตุแห่งการต้องเทศเรื่องนี้คืออะไร แล้วในช่วงถัดมาก็คือเล่าว่า
อืม
เออ เนี่ย ชีวิตคนเราเนี่ย มันมีเรื่องของทางสามสาย ทางสองสายที่ไม่ควรไป
อืม
ทางหนึ่งสายที่ควรไป แล้วก็เล่าว่า
อืม
แล้วไอ้ทางหนึ่งสายที่ควรไปเนี่ย ต้องทำอะไร ก็คือต้องทำอริยสัจสี่นั่นเอง
อ่า
อ่ะเก็ตไหมคะ
อืม เก
เก็ตไหมคะ ที่เห็นอยู่เนี้ย
อ่า
เขาเรียกว่า top view
ท็อปวิว
พระมหาธรรมกายเจดีย์
โอ้นี่นี่คือไปอยู่ตรงจุดศูนย์กลางของธรรมจักรเรียบร้อย
เราได้ทำการซ้อนภาพ <laughs> ซ้อนภาพธรรมจักรกับตัวของการแปลเทียน ที่ทุกคนเห็นตรงนี้คือไม่ได้ทำกราฟิกนะจ๊ะ
ยังไงคะพี่ชีเวน
อันนี้เนี่ยคือเทียนทั้งนั้นเลยคือโคมไฟ
อ๋อ
ที่เอามาเรียงเป็นรูปธรรมจักรรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์
เหมือนที่เราเคยดู vlog ที่สองใช่ไหมที่เป็นจุดโคมแล้วแปลอักษรอย่างนั้น
ใช่ ใช่ ถ้าใครไม่เคยดูนะคะ ก็จบคลิปนี้ก็วนกลับไปดูได้นะคะ เดี๋ยวใส่ไว้ให้ นี่
อ๋อนี่คือซูมก็เห็นจริงๆว่านั่นคือไฟรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์แล้วก็เป็นโคมแต่ละจุด
เป็นโคมเป็นจุดๆๆ
นี่คือคนเขามาทำอะไรคะพี่ชีแวน
อันนี้เนี่ยคือปกติแล้วนะคะ ภาพนี้ต้องบอกก่อนว่าก่อนเหตุการณ์โควิดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมาบอกว่า
อืม
เฮ้ย ทำไมคนแน่นขนาดนี้วัดพระธรรมกายไม่ใช่นะคะ
อืม
อันนี้เป็นภาพเหตุการณ์ก่อนนะก็ปกติแล้วที่วัดเนี่ยก็จะมีการ
อืม
เอ่อ เปิดบทธรรมจักรเนี่ยเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วนะ
คือเมื่อก่อนเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงคือสวดมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วก็ เปิดมาเรื่อย
ยาวเรื่อยมาแล้วจนตอนนี้ก็คือเราเราสะสมยอดธรรมจักรกันไปที่เป็นหมื่นจะ
ๆอืม
คือเราตั้งเป้าว่าจะครบหมื่นล้านจบอะ
อ่าอ่า
อ่าตอนนี้ก็กำลังดำเนินเดินทางกันอยู่นะคะ เนี่ยก็คือจะเป็นการเปิดเสียงธรรมจักรไว้ให้สาธุชนที่เดินทางมาที่วัดนะ
อ่า
ก็แวะเวียนกันมาสวดได้
นี่ประดุจเซเว่นเลยนะแวะเซเว่นเสร็จปุ๊บก็มาสวดมนต์ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
<laughs> แวะมาสวดมนต์ได้บางทีสวดที่บ้านคนเดียวมันเหงาจิตใจมันว้าวุ่น มาสวดพร้อมเพื่อนที่หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ได้นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะ
อ่า อืม
คึกคักเลยสมัยก่อนนู้นเนาะ
โอ้โหเยอะมาก
ดู เยอะมาก แต่ในตัว เอ็ม วี เนี่ยหวานชอบมากจะเป็นรูปธรรมจักรหมุนตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดขึ้นมาเนาะเราก็จะเริ่มมีการจำลอง เขาเรียกว่าสถานที่ที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา มาจำลองให้เราเห็นกันในที่นี่ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ประเทศไทยด้วยจ้า นี่อย่างนี้ก็คือจะมีเจดีย์ชเวดากองของพม่า ก็มา <laughs> เห็นเห็นชาวบ้านไหม
มีทาแป้งด้วยนะธนาคาร
มีการ ทาธนาคาร
คือจะบอกว่าวงวงจักรที่หมุนในภาพเนี่ยนะก็คือธรรมะที่หมุนไปของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ส่งต่อกันมาเนี่ยมันไปทั่วหลายดินแดน
อ่า
ตั้งแต่รูปแรกที่เป็นเมืองไทยอันนั้นคือสุวรรณภูมินะเป็นหลักฐานการเริ่มต้นของมาพุทธศาสนาที่เมืองไทยที่ดินแดนสุวรรณภูมิ
อ๋อหมายถึงว่าการการจุดเริ่มต้นของการเผยแผ่พระพุทธศาสนา
มาที่ดินแดนสุวรรณภูมิเลยตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกที่ส่งมาสายทางเนี้ยเออแล้วก็ทำให้มีภาพตามมาเนาะทั้งพม่าทั้งลาวใช่ไหมคะไปเที่ยวเวียงจันทน์นะ
เริ่ม อืม ใช่ แล้วก็มีอีกเยอะเลยเนี่ย
อินเดียก็มีอินโดนีเซีย
ปุโรพุทโธ
อ่า
อันนี้ก็มีความเก่าแก่มากนะ เป็นพันๆปีนะคะ
ภูฏานฮ่องกงญี่ปุ่นอ๋อก็คือขึ้นไปทั้งแถบมหายานนี่ก็มีเหมือนกัน
ก็คือเรียกได้ว่าเป็นทุกที่เลยแหละ เกือบทุกที่เลยที่เป็นสถานที่ที่แบบว่ามีการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแบบยิ่งใหญ่อะแบบอย่างจริงจังนะคะ
อืม
ก็จะถูกนำมาจำลองไว้อยู่ใน เอ็ม วี นี้หมดเลย ดู เอ็ม วี เดียวเนี่ยเหมือนได้ไปเที่ยวทุกที่อะ
อ่านี่ไปมีซิดนีย์ด้วยนะในนั้นนะซิดนีย์อเมริกานะแอบเห็นหอเอ็นปีซ่าก็มีไอเฟล
คือนี่ยิ่งกว่าเมืองจำลอง
อียิปต์คือทุกทวีปรวมอยู่เป็นแผ่นดินเดียวแล้วนะชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวกันนะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหนเชื้อชาติอะไรนะ ก็สามารถที่จะสวดบทนี้ได้ทั้งหมดเลยนะธรรมจักรก็ถูกส่งต่อไปทั่วโลกเลย
อืม อืม
มาที่อันนี้ความพีค
สวยเนาะอันเนี้ยคนเขาแต่งชุดสวยจังเลย
<laughs> ต้องหยุดตรงนี้ไว้นิดนึง
ยังไง
จริงๆตรงส่วนเนี้ย ถ้าว่ากันตามตรงแล้วอะค่ะ ก็คือไม่ได้กึ่งว่าอยู่ในบทสวดแบบ original
มันคือหมายความว่ายังไงคะ
หมายถึงว่า มันเป็นการบอกว่าอย่างที่บอกว่าตอนต้นเนี่ย บทสวดเนี่ยก็คือจะเริ่มต้นว่าพระอานนท์เป็นคนเล่าเหตุการณ์ในอดีตให้ทุกคนได้ฟังใช่ไหมคะ
อ่า โอเค
อ่ะดังนั้นแสดงว่าเนี่ยเป็นปากคำของบุคคลที่สองที่สามแล้ว
ที่สาม อ่า
อ่ะไม่ใช่คนที่สองด้วยนะ เพราะคนหนึ่งก็คือพระพุทธเจ้า
คนที่
คนที่สองก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะกับเดอะแก๊งปัญจวัคคีย์
อ่า ก็คือหนึ่งบวกห้า มีแค่หก ในเหตุการณ์นั้นมีแค่หก
ใช่ พระอานนท์ไม่ได้อยู่ที่พระอานนท์ฟังมาแล้วเอามาเล่าให้เราฟังอีกทีหนึ่งนะดังนั้นอ่ะพระอานนท์ก็เลยมีการเกริ่นตอนต้นไป
อ่า
เสร็จแล้วเนี่ยก็เล่าว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเทศสอนอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็ไปจบที่เมื่อกี้
อืม
และตอนนี้กำลังจะเล่าว่าแล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไร
อ่า
หลังจากที่เทศสอนเสร็จแล้ว
อ๋อ
คือพอเทศสอนเสร็จแล้วค่ะ ไม่ได้จบแค่โลกมนุษย์เด้อ แต่ว่าการเทศสอนครั้งนั้นค่ะ มันสะเทือนเลือนลั่น
อ่า
ไปถึงแบบสวรรค์น่ะ
คือมันสะเทือนขึ้นไปข้างบนด้วย
เออ คือทั้งสวรรค์นี่แบบ
อืม
อื้ออึงเขาเรียกว่าอื้ออึงกันไปทั้งหมดกับบทสวดนี้
โอเค มัน มันยังไง คำว่าอื้ออึงนี่มันสื่อความหมายยังไงพี่ชีแวน
เอามาดูเลยเธอดูคำว่าอื้ออึงสิว่าอึ้งขนาดไหน มาที่อันแรกเลย ในช็อตแรกนี้จะเห็นว่ามายืนกันสี่คนไม่ใช่บอยแบนด์
อ่ะ
แต่นี่คือสี่เขาเรียกว่าท้าวจตุ
ท้าวจตุโลกบาล
โลกบาลที่ปกครองสวรรค์ชั้นหนึ่งหรือจาตุมหาราชิกา
อ๋อ ก็คือว่าคุมนาคคุมยักษ์คุมคนทัน
แล้วก็คุมครุฑใช่ไหมอ่า
คุม ครุฑอ่า
ก็คือเป็นเขาเรียกว่าสี่บอยแบนด์ที่ดูแล
ที่ดูแลสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง
<laughs> สวรรค์ชั้นที่หนึ่ง ก็เลยเนี่ยคือ represent ว่า เฮ้ย บทสวดเนี้ยสะเทือนไปถึงสวรรค์ชั้นหนึ่งแล้วนะ
โอเคเข้าใจ
อ่ะไปดูกันต่อ
ข้างหลังนั่นคือ The Gang
<laughs> ก็คือคนที่อาศัยไปเสวยผลบุญในสวรรค์ชั้นหนึ่งนั่นแหละนะ
ของบอยแบนด์ อ่า
ก็เอามาให้ดูกัน
นั้นข้างหลังดูดีๆมียักษ์นะนั่นน่ะ สีแดงๆอ่ะ
นี่มีคือจะไม่เหมือนกันเลย จะมีแบบ คือแต่งตัวไม่เหมือนกัน คุณงาน detail เขาเยอะ
อ่าอ่า
อาจจะดูเหมือนลูกทุ่งเจ็ดสีเจ็ดศอกไปบ้าง แต่ว่า มัน <laughs> ไม่เกี่ยวนะคะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับการผูกผ้าเจ็ดสี่เจ็ดสองนะ อันนี้คือเหมือนเลื่อน เลื่อน เลื่อนมา
เลื่อนขึ้นมาที่ชั้นที่สองแล้ว ชั้นที่สองคุณคืออะไรคะ
อ่า
ตาวติงตาวติง
อันนี้คือพระพระอินทร์ตาวติง ดาวดึงส์เอ้ยดาวเก่ง
ดาวดึงส์ เก่งมาก เก่งมาก
นั่นคือพระอินทร์ใช่ไหม ผู้นำ
นี่คือพระอินทร์
อ่า
นี่คือพระอินทร์นะ เราจะเคยได้ยินชื่อตัวละครพระอินทร์คือบ่อย เพราะว่าท่านจะมา
บ่อย
take action ที่โลกมนุษย์บ่อย
คือถ้ามีเหตุอะไรที่แบบมันจะต้องสวรรค์ต้องจัดการ เรียกว่าที่นั่งของพระอินทร์น่ะร้อน
เออ ไอ้ที่ว่าร้อนร้อนอาจเนี่ย
นั่งไม่ติด ร้อนอาบ
มาจากตรงนี้นะคะมาจากตรงนี้
ใช่
ส่วนด้านหลังก็คือ เอ่อ The Face หรือเปล่า <laughs> หรืออะไร แต่ว่าเจ็ดสีนะ
เจ็ดสี
แล้วก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ
อันนี้เปลี่ยนชุดนะ เขาเรียกว่าเปลี่ยนชุดหมดเลยเนี่ยตะกี้เจ็ดสี
มีความอลังการขึ้นเรื่อยๆตามเขาเรียกว่ากำลังบุญ
อ่า อันนี้คือเลื่อนมาบอกว่ายามานังนี่คือสวรรค์ชั้นสาม
ชั้นสามนะก็คือยามานั่นเองค่ะ
ชั้นยามา อ๋อ
เนี่ยเราจะ เราจะพอจับ keyword ได้
อ่า
มันจะพูดคล้ายๆกันว่าเออเนี่ยเทวดาในแต่ละชั้นเนี่ยก็ได้รับ รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการประกาศธรรมะในครั้งนี้นะคะ
อ๋อ
นี่เมื่อกี้ก็ผ่านไปแล้วนะเอ่อ
ชั้นสาม
ชั้นสามยามาเมื่อกี้
ตุสิตา
ตุสิตาไปแล้ว
ชั้นสี่นี่สีขาวนี่ใช่ไหม
นี่ไงนิมมานารตี
ใช่ไปชั้นห้า
แล้วก็อันนี้ชั้นห้าแล้ว
ชั้นห้านี่สีเหลืองนี่เพิ่งลุกขึ้นมา
อ้าวเหรอ
ใช่
อ๋อ แล้วก็จะเป็นเอาเป็นว่าครบหกชั้นอะ
อันเนี้ยรอดูอยู่ว่าจะเลื่อนครบหกชั้นไหม
<laughs> อ่า ก็ไปดูได้นะคะ ก็จะมีความแบบ เออ คนทำเขาก็ create นะ ชุด
คอสตูมไม่ซ้ำ
ชุดไม่ซ้ำ ไม่มีการก๊อปงานเพื่อน ไม่มีการแบบ เออ งานหยาบงานลวกอะไรไม่มีนะคะ ตรงนี้เหมือนจะมีเกร็ดความรู้เล็กๆมาฝากคุณบุ๋ม
อ่ะ
อันเนี้ยเราคิดว่า เฮ้ย แสดงว่าบทธรรมจักรสะเทือนสะเทือนเรือนลั่นไปแค่สวรรค์หกชั้นหรอ
มนุษย์ อ่ะ สวรรค์และยังไงต่อ
ใช่ไหม ไม่ได้แค่นั้นนะจริงๆแล้ว
ขึ้นไปอีกเหรอ
ขึ้นไปอีก แต่ว่าบทที่ที่วัดสวดกันเนี่ย
อ่ะ
หรือว่าโดยส่วนใหญ่สวดกันอ่ะ จะจบแค่ตรงนี้
ค่ะ อื
เพราะไม่งั้นยังไงมันจะวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
ม
แล้วนับไปที่ชั้นพรหม ชั้นอรูปพรหม
อ๋อผมนี่อีกหลาย เออ
อีกเป็นสิบ
อ่า
อีกเป็นแบบสิบสิบอ่ะ
อ่า
มันจะสวดไม่จบเอานะ <laughs> นะ
โอเค
แสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะ คือ เอ่อ การที่พระพุทธองค์เนี่ยนำบทธรรมจักรเนี่ยให้บังเกิดขึ้น
อืม
ครั้งแรกบนโลกนี้นะคะ คือสะเทือนเรือนลั่นเรียกว่า สุดปังอลังการ
วิ่งขึ้นไปข้างบน
<laughs> ใช่สุด
ขึ้นไปสูงมาก
สุดปังอลังการทั้งหมดนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเอาเป็นว่าย่อๆมาให้ดูว่าสวรรค์หกชั้นคือตื่นเต้นไม่ไหวนะคะ
อ่า โอเค แล้วถ้าพูดแบบภาษาชีต้องบอกว่าเขาก็อนุโมทนากันนะเนาะพนมมือ
ใช
และนี่คือกลับมาตรงนี้คือยังไงคะพี่ชีแวน
่ อันนี้ท่อนสุดท้ายแล้วด้วยความยินดีทุกคน
คือพออิติหะเตนะนี่ใกล้จบแล้วปลื้ม
อันนี้คือเวลาที่สวดปุ๊บพอขึ้นอิติหเตนะ อืม yes
คือหลับไปแล้วตื่นตรงนี้พอดี
<laughs> ไม่ได้สวดมนต์ก็คือแบบไม่หลับ
อ๋อไม่หลับ
ถ้าถ้าเห็นโยกบ้างอาจจะเป็นความว่าเคลิ้มเคลิมตื่นเช้าอะไรแบบนี้
อ๋อ
แต่อันนี้ก็คือจะเป็นบทสรุปแล้ว เมื่อกี้สรุปหนึ่งแล้วเนาะว่า เอ้ยบทสวดครั้งเนี้ยก็คือสะเทือนไปถึงสวรรค์
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสรุปสุดท้ายมาดูกันถึงความอัศจรรย์เกิดขึ้น
อืม มีหิ่งห้อยด้วยนะคราวเนี้ย
<laughs> แสดงว่าสวดนานมากนะ ตอนแรกยังเช้าอยู่เลย <laughs> ตอนนี้หิ่งห้อยมาแล้ว
ก็ยังเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
ปัญจวัคคีย์นี่พระอัญญาโกณฑัญญะนี่
อันนี้พระอัญญาโกณฑัญญะ
หลังจากที่ได้รับฟังบทธรรมจักรแล้ว
อ่า
ก็เกิดการเปลี่ยนแปลง
ฮะ transform เหรอ
transform transform เห็นไหม
โอ้โอ้
เห็นไหม
โอ้ โอ้ มีออร่าออก
เห็นไหมมีการ transform ก็คือหมายถึงว่าเกิดการบรรลุธรรมจ้า
โอ้ สาธ
สาธุนะ
ุ เฮ้ย ออร่ามีพระออกมาจากพระอัญญาโกณฑัญญะนะ
บรรลุ <laughs> แสดงให้เห็นถึงความว่าบรรลุธรรม
อ๋อ
แล้วพอบรรลุธรรมปุ๊บนะคะ นี่ ก็จะบังเกิดนะ อ่า เขาไม่ได้มีรูปให้ดูเนาะว่าเป็น เป็นบวชเป็นคณะสงฆ์
อ่า
เป็นสงฆ์เป็นสงฆ์รูปแรกนะคะ นี่ แต่ว่าก็จบไปแบบนี้เลยว่า อ่ะ แต่เป็นว่าในบทเนี่ยก็จะบอกว่าพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยสุดท้ายแล้วอ่ะก็คือได้ดวงตาเห็นธรรม ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน
อ่า ก็คืออีกเจ็ดชาติไม่มาเกิดแล้ว
อืม ก็คือจะพอครบเจ็ดชาติก็จะได้ไป
อืม
เข้าสู่นิพพาน
ก็คือไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องเจ็ดชาตินะ คือไม่เกินเจ็ดชาติจะเข้าสู่นิพพานแน่นอน
อืม
แต่
หลายคนน่ะคิดว่าพระอัญญาโกณฑัญญะพอ
อืม
พอวันที่บรรลุธรรมก็คือบรรลุแล้วก็พระอรหันต์เลย
ไม่ใช่นะ
แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ บรรลุครั้งแรกเนี่ยด้วยบทสวดนี้เนี่ยได้เป็นโสดาบัน
อ่า ก็คือเป็นขั้นต้นก่อน
แล้วความ แล้วความเก๋กว่านั้นคืออะไรรู้ไหม
ยังไง
วันแรกสวดอพระอัญญาโกณฑัญญะโสดาบันเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าสวดซ้ำก็สวดซ้ำอีกวันหนึ่ง
อ่า วันเดียวกัน อ๋อ อีกวันหนึ่งก็สวดเหมือนเดิม
ค่ะสวดซ้ำบทบทเดิมอีกวันหนึ่งปรากฏอีกรูปหนึ่งก็ได้โสดาบัน สวดอย่างนี้อยู่ห้าวัน
อ๋อ อ่า
ปัญจวัคคีย์กลายเป็นโสดาบันห้ารูป
เหมือนสอนคาบเดิมวิชาเดิมมาห้าวัน ลูกศิษย์บรรลุหมด
ใช่ไหม เออ แต่ค่อยๆบรรลุไปทีละคน
อ๋อ
แล้วพอห้ารูปนี้เสร็จปุ๊บ ถึงต้องไปฟังอีกบทสวดหนึ่ง
อ๋อ
ชื่อว่าบท ชื่อว่าบท
อนันตริยะ
อนันตลักขณสูตร
อนันตลักขณสูตร
ไปฟังบทนั้นต่างหาก ห้ารูปนี้ถึงโกโก้ครัน แล้วเป็นพระอรหันต์
เป็นพระอรหันต์
อ่าดังนั้นถ้าถามว่าบทความสำคัญของบทสวดของ DhammacakkappavattanaSutta เนี่ยสำคัญอย่างไร บอกว่าสำคัญ เพราะหนึ่งเก่าแก่ที่สุด
อ่ะ เก่าแก่ที่สุด
อย่างที่สองก็คือทำให้พระรัตนตรัยครบองค์สาม
ได้พระสงฆ์มา
ได้พระสงฆ์มาจากบทสวดนี้
อ่า
แล้วก็เป็นแม่บทของพระพุทธศาสนา
เป็นแม่บท
อาจจะงงว่าทำไมใช่ไหมเป็นแม่บทเพราะอะไร
งงสิมานี่งงเลย
เวลาถามว่านึกถึงภาพเรานะสมมติว่าเราเนี่ยเรียนหนังสือแบบ
อ่ะ
เรียนมาแล้วอ่ะ ยี่สิบสามสิบ
ค่ะ
ปีอ่ะ
อืม
แล้ววันหนึ่งอ่ะเราได้มีโอกาสขึ้นเวทีไปสปีชเรื่องหนึ่ง
อืม
เราจะเอาเรื่องไหนขึ้นมาพูดล่ะ
มันเยอะมากเลยนะ ความรู้มันเยอะ
มันเยอะมากนะ แต่ว่าเรามีโอกาสนี้อะโอกาสแรกของเราเราจะใช้เราจะพูดเรื่องไหน เราก็ต้องพูดเรื่องที่สำคัญที่สุด
อ่า
ที่มันเป็นแก่นกลางของความรู้ทั้งหมดที่เรามี
อืม
ซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านน่ะพูดอยู่เรื่องเดียว ก็คือเรื่องของการต้องพ้นทุกข์นะ พ้นทุกข์นะ
อ่า
ท่านเลยเอาเรื่องของอริยสัจสี่มาพูดเนี่ยวันแรกเลย
อ่า
มีลูกลูกศิษย์กลุ่มแรกก็พูดเรื่องแรกก็คือเรื่องของทางดับทุกข์ เรื่องของการพ้นทุกข์ก็คืออริยสัจสี่นี่เองแหละ ก็เลยเอามาพูดตรงนี้
อืม
แล้วกล่าวได้เลยว่าบทสวดหลังจากนี้ต่อไปอีก สี่สิบห้า ปีที่พระพุทธองค์เนี่ยมีชีวิตอยู่นะ
ค่ะ
ก็เป็นไปเพื่อขยายความบทนี้แหละ
อืม
เลยอยากจะพูดอีกคำหนึ่งว่านอกจากอ่ะถ้าไม่พูดคำว่าเป็นแม่บท อาจจะพูดว่าเป็นรัฐธรรมนูญของพระพุทธศาสนาก็ได้
อ๋อ คือถ้าเป็นแก่นของแบบตัวยึดของกฎหมายเนี่ยก็ต้องทำรัฐธรรมนูญ ตัวธรรมะก็เนี่ยแหละเป็นรัฐธรรมนูญของบททั้งหลายที่เป็นคำสอนของท่าน
อืม ใช่แล้วค่ะ และนี่ก็คือความสำคัญเนาะของบท DhammacakkappavattanaSutta นะคะ แล้ววันนี้เราก็เอาตัว เอ็ม วี ภาพสวยมาก
คือถ้าสมมุติว่ายังไม่อยากสวด อยากตั้งใจดู เอ็ม วี ก่อนก็ได้นะสักรอบหนึ่ง
นั่งดูก่อนได้นะ เพราะว่าโอเคบางทีเนี่ยเราสวดครั้งแรกๆนะคะ แบบมันยังไม่ค่อยคุ้นเคยเนาะ อาจจะตะกุกตะกักไปบ้าง แต่เราก็ไม่ค่อยเข้าใจด้วยว่า เอ๊ะ พูดถึงเรื่องอะไร แต่ว่า
ค่ะ
เอ็ม วี จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นเข้าไปทุกที บางคนบอกโหพี่แหวนคะ สวดต้อง สิบเจ็ด นาทีอะ วันหนึ่งหนูสวดได้ครั้งหนึ่งเก่งแล้วนะ
ไม่ต้องบอกบางคนสวดได้ทั้งวันเลยนะ
เออ สวดได้ทั้งวันนะ บางคนแบบว่า เออ เนี่ย แบบเหมือนกับว่าพอพูดถึงเรื่องการสวดมนต์เราก็จะแบบไม่ค่อยกล้าไง ว่าแบบ เออ มันต้องสวดมนต์ก็ต้องแบบนั่งตั้งใจสวดใช่ไหมคะ ถ้าหนูแบบไม่ตั้งใจสวดมันจะบาปหรือเปล่า
อืม
อืม
จริงๆแล้วคือเราสวดมนต์นี่เราก็ได้ตั้งสตินะ สติสมาธิกับการสวดมนต์เป็นการฝึกสติสัมปชัญญะอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ถ้าเกิดได้นั่งตั้งใจจดใจจ่อนี่ก็ดี แต่ถึงแม้เรานั่งตั้งตั้งใจจดใจจ่อนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดในหัวเราคิดเรื่องอื่นนี่ก็เตลิดเหมือนกันนะ
อา ใช่แต่ว่าถ้าสมมติว่าในระหว่างวันเนี่ยบางทีก็มีเคสของหลายคนเหมือนกันนะคะ
อืม
อย่างเช่นเขาขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย
อืม
อ่า แล้วก็ปกติก็เป็นคนปากไวปากแจ๋ว
อ่า
อ่า ปากไวปากแจ๋วลูกน้องทำอะไรแบบไม่ถูกใจคือแบบเอะอะคือด่าแล้ว
อืม
ปรากฏว่าพอเริ่มรู้จักตัวของบทธรรมจักรเอามาเปิดในร้าน เวลาที่แบบตัวเองก็ลวกก๋วยเตี๋ยวเตรียมของอะไรไปเนาะ ก็ฟังธรรมจักรไปด้วย มันก็จะช่วยให้แบบว่าจิตใจก็คืออยู่กับบทสวดมนต์ มันก็ไม่รู้จะไปโกรธอะไรใครใช่ไหม
อืม
ความหงุดหงิดอะไรมันก็ไม่ค่อยมี ถึงแม้ลูกน้องทำผิดทำพลาด เอ่อ ผิดเรื่องเดียวกัน จากเดิมเนี่ย reaction ของเขาก็คือแบบ แต่พอเนี้ยมันพอฟังบทธรรมจักรอยู่ตลอดเวลา มันก็จะแบบ อืม
อืม
อ๋อเหรอ อ๋อ โอเค อะไรแบบเนี้ย คือ reaction มันเปลี่ยน บรรยากาศร้านก็เปลี่ยน ลูกน้อง ลูกจ้างก็ happy มากขึ้น ลูกค้าที่เข้ามาก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปมากขึ้น
อืมนึกถึงโฆษณาหนึ่งเมื่อก่อน
อืม
ลูกอมยี่ห้อหนึ่ง พอเข้าปากปุ๊บจากที่แบบโมโหหน้าเปรี้ยง
เอาเอาพูดกันเนี่ยไม่ได้รื่นหูเลย เนี่ยฮอลซูเตอร์ฮันนี่เลมอน
เถียงเหรอ
เปล่าอะ
ไม่ต้องมาเสิร์ฟกลับไปเลี้ยงกวางเลยป่ะ
ก็อยากกลับอยู่เหมือนกันน่ะ
หยุดเล่น
พูดหวานแต่อันนั้นมันคือแค่ช็อตเดียวเนาะ
เออ
ลูกอมละลายก็อาจจะหายไป แต่ว่าธรรมจักรนี่เปิดกล่อมเหมือนกล่อมตลอดเวลา
ใช
ตึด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 และคนที่ได้เข้ามาฟังก็เรารู้สึกว่านะ
่
ถ้าเราเป็นคนซื้อของนะ แล้วเจ้าของเนี่ยเปิดธรรมะอะไรอย่างงี้นะ เราจะรู้สึกสบายใจ ว่าถ้าเกิดว่าสั่งผิดนะ
เออ
ไม่โดนด่า
<laughs> สั่งยากสั่งอะไรนะแล้วแบบไม่โมโหกันอย่างนี้นะคะอ่ะก็ถ้าใครที่สนใจเนาะเดี๋ยวหวานจะใส่ตัวของลิงก์บทสวดธรรมจักรตรงนี้นะคะ
อ่า อ่า
เอาไว้ที่ใน description ก็แวะเวียนกันเข้าไปสวดกันได้นะคะ ยิ่งสวดก็ยิ่งดีกับตัวเองด้วยค่ะ
หรือจะเปิดคลอฟังก็ได้นะ ระหว่างวันเนาะเพื่อให้จิตใจเรารู้สึกมีสติ
อืม
แล้วก็เหมือนมีเพื่อนที่เป็นธรรมะเนาะ อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ใช่แล้วก็อย่างที่เกริ่นไปในตอนต้นนะว่าบทสวดนี้นะคะมีความสำคัญมากกับวันอาสาฬหบูชา เพราะว่า เพราะมีบทสวดนี้แหละ จึงทำให้เกิดวันอาสาฬหบูชา ก็คือวันที่มีพระรัตนตรัยครบองค์สามเป็นครั้งแรกของโลกเรานะคะ
สำหรับใครที่ไม่สะดวกจะออกไปทำบุญที่วัดเนาะในช่วงวันอาสาฬหบูชาก็สามารถทำบุญออนไลน์ได้นะอยู่บ้าน
อ่าใช่ใช่ค่ะ ก็ทางวัดนะคะก็จะมีการถ่ายทอดสดกิจกรรมตลอดทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงเอ่อน่าจะช่วงสายนะก็จะมีพิธีถวายภัตตาหาร แล้วก็ในช่วงค่ำนะคะ ก็จะได้ร่วมกันจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยค่ะ ก็สามารถติดตามได้นะคะทางช่อง YouTube จี บี เอ็น ยู เอส Live นะคะ เดี๋ยวหวานจะใส่ลิงก์ไว้ให้ทางด้านล่างเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะ บทสวดธรรมจักรนะสงสัยตรงไหนหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
ใช่ หรือว่าใครที่ไปดูแล้วนะคะ เจอจุดแบบ เอ้ย พี่ชี อันนี้ดีมาก น่ารักมากนะคะ ก็เอามาแบ่งปันกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฟังแล้วรู้สึกว่า อืม ต้องฟังซ้ำ ก็อย่าลืมที่จะ
กดไลค์นะคะ แล้วก็ถ้าดีก็แบ่งปันให้เพื่อนค่ะ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งข้างล่างได้เลยนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปถัดไปได้ค่ะ
ค่ะ และในคลิปต่อๆไปนะคะ ชาวชีจะมาชวนทุกคนคุยเรื่องอะไร หรือจะมา reaction อะไรกันต่อนะ ก็ต้องติดตามชมกันได้เลยนะคะ
อ่า
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย มันลึกล้ำนะเนี่ย สวดไปนี่ไม่รู้มาก่อน
เออ
วันนี้รู้แล้ว
อาอัดถังคิโก นี่คือแอบสอนเล็กน้อยนะ อัดนะ
อ่าอัดยังไง
อัดเนี่ย อัดแปลว่าแปด
อ่า ก็คือมรรคมีองค์แปดหรือเปล่าเดาเดา
ไม่เนี่ยมัคโค
อ๋อมรรคโค
<laughs> นี่ไง
สักพักมีช่องชีสอนบาลี
<laughs>